สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องของ Infinity Stone กันต่อเลยดีกว่า Infinity Stone ชิ้นนี้นะเป็นชิ้นเดียวนะครับผมที่ยังไม่เปิดเผยมาในจักรวาลหนังของ Marvel และชิ้นนี้ก็คือ Soul Stone หรือว่าหินแห่งวิญญาณอัญมณีแห่งวิญญาณนั่นเองนะครับผมซึ่งในตอนแรกนะครับผมในคลิป Infinity Stone เนี่ยผมได้ลองคาดการณ์ทำนายเอาไว้นะครับผมว่าเจ้า Soul Stone เนี่ยน่าจะเปิดเผยออกมาใน Guardian of the Galaxy 2 หรือไม่ก็ Black Panther แต่ปรากฏว่านะครับผมคำทำนายของผมนั้นน่าจะผิดหมดเลยครับ Guardian of the Galaxy 2 นั้นได้มีการออกมาประกาศแล้ว ว่าจะไม่มี Infinity Stone มาเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ส่วน Black Panther นะครับผมโอกาสเป็นไปได้น้อยมากเลย และในตอนนี้นะครับผมโอกาสเดียวที่มันจะโผล่ออกมาได้ ก็มีอยู่แค่ Thor Ragnarok ครับผม ถ้าไม่โผล่มาใน Thor Ragnarok นะครับก็ไปโผล่ใน Avenger 3 เลย ซึ่งดูจากเชิงแล้วเนี่ยน่าจะโผล่ใน Thor Ragnarok ครับผมและตอนจบจะเป็น end credit แบบว่าธานอสมาบุกโลกเตรียมจะขโมยอัญมณีทั้ง 6 ไปรวมกันอะไรแบบนี้ชัวร์ๆนะครับผม และในตอนนี้เองก่อนที่เราจะไปพูดถึง Soul Stone กันนะครับ เราจะขอบอกท่านผู้ชมกันก่อนเลย ให้ท่านผู้ชมนั้นกลับไปดูตอนที่เป็นเรื่องแบบโดยรวมของ Infinity Stone ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนั้นจะได้พอรู้เรื่องราวคร่าวๆของ Infinity Stone มา ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนะรู้เรื่องราวของ Infinity Stone มาพอสมควรแล้ว เรามาฟังเรื่องราวความสามารถของ Soul Stone กันเลยดีกว่าครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้าง โดยในคลิปนี้นะครับผมเราจะพูดถึงในหนังเป็นแบบการคาดการณ์นะครับ แล้วก็จะพูดถึงใน comic นั่นเอง โดยคลิปนี้จะไปพิเศษหน่อยเพราะเราจะพูดถึงในหนังก่อนนะครับผมจากการคาดการณ์เนี่ยผมก็ไปดูทฤษฎีของฝรั่งมาเว้ยเขาบอกว่ามันน่าจะโผล่มาใน Thor Ragnarok นี่แหละครับ และผู้ที่ถือครอง Soul Stone นั้นคือ Heimdall นั่นเองครับผมแต่นี่ก็เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นนะครับ คือไอชุดเกราะของ Heimdall เนี่ยมันมีไอ gem กลมๆติดอยู่นะครับผมซึ่งฝรั่งมันก็มโนมนากันไปนะครับว่านั่นคือ Soul Stone นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันในหนังเองนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คนถ่ายหนัง ไม่ใช่แบบอ่าน comic มันก็ไม่รู้อ่ะเพราะมันไม่มีเนื้อเรื่องนี้ใน comic เลยครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวใน comic กันบ้างดีกว่าครับผม Soul Stone หรือว่า Soul Gem นั้นถูกนำมาอย่างง่ายดายครับเป็นอัญมณีชิ้นแรกที่ธานอสเดินทางไปเอา ซึ่งมันอยู่กับ Inbetweener นั่นเอง ธานอสนั้นสามารถเอามาได้อย่างง่ายดายเลย ซึ่งมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะก็แค่ไปช่วย Inbetweener ออกมาแล้วก็ขโมยมาอย่างง่ายๆเลยครับผมโดยพลังของมันนะครับสามารถเข้าไปสู่โลกวิญญาณได้ ควบคุมวิญญาณได้ สามารถทำอะไรเกี่ยวกับโลกวิญญาณได้ทั้งหมดเลยครับผมมันมีพลังอำนาจเป็นเทพในโลกวิญญาณ สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ ดึงวิญญาณได้ สั่งวิญญาณได้ อะไรทุกอย่างกับวิญญาณได้เลยครับผม และนี่แหละครับก็คือพลังของ Soul Stone นั่นเอง ซึ่งก็อธิบายกันได้แค่นี้เลยครับ คงจะเป็นคลิปที่สั้นสุดๆเลย เพราะต้องขอโทษจริงๆ คือไม่รู้จะอธิบายอะไรอะพลังมันคือแบบนี้จริง ๆ ครับผม และเอ Soul Stone นี้นะครับผมจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดัมวอร์ล็อกเยอะนะครับ เพราะอดัมวอร์ล็อกเนี่ยก็สามารถไปโลกวิญญาณได้เช่นกัน และนี่แหละครับผมก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Soul Gem นั่นเอง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน อยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกเพิ่มกันมาได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม Comic World กันมา